ที่เด่นเรื่องสัตว์หลวงปู่ตื้อนี่สัตว์รักษาเสือรักษาจริงๆหลวงปู่ตื้อนี่นะ ท่านไปพักอยู่ทางนู้นไม่ใช่ใกล้ๆนะ เขาตามไปเลยนะเสือตัวนี้ว่างั้นนะ ในเวลาเขาท่านเดินโยกมอยู่นั้นเขาจะอยู่ข้างๆเหมือนว่ารู้ภาษาคนท่านว่านะ แล้วเดินโยกมอยู่นั้นเขาเงียบๆแล้วเขาอยู่ข้างๆมีใครแปลกหน้าไปนั้นไม่ได้นะท่านว่า เสียงเขาจะขึ้นเลย เพราะคนแต่อยู่ลำพังกับท่านไม่มีนะ ทีนี้จะมีคนแปลกหน้าพูดกันยิ่งคุยกันโจเจเจกันไปนี่เขาจะขับรามเลยเฮ้ยคนแตกคือเลย <laughs> มันกลัว เสือตัวนี้ล่ะมันรักท่าน ทีนี้ก็มีวันหนึ่งที่มัน มันน่าขบขัน เจ้าคณะอำเภอเขา เขาว่าเป็นพระแปลกปลอมมาจากไหนนี่ มาอยู่ในป่านี่นะ เจ้าคณะอำเภอก็จะจะมาขับไล่นะ จะมาขับไล่ท่านหนีจากที่นั่น ท่านก็ เลยพูดเสียงดังๆพูดกับเสือ ก็ไม่เห็นเสือละมันอยู่ข้างๆกันละเสือนะ คนพูดอะไรนี้ มันจะฟังทั้งนั้นแหละว่าแต่มันไม่แสดงถ้ามีคนแปลกหน้ามาเอาแล้วนะว่าเสียงมันจะลั่นขึ้นมาว่าถ้ามีแต่เสือตัวนี้กับท่านแล้วมันจะไม่มีอะไรเหมือนไม่มีเสือ พอ เขาพูดอย่างนั้นแล้วเขาแต่ก่อนเขาใช้ตะเกียงเจ้าพายุ หิ้วตะเกียงเจ้าพายุมา มากลางคืนอ่า เจ้าคณะอำเภอกับพวกบริษัทบริวารกระกง พวกฆราวาสนั่นแหละมา จุดตะเกียงเจ้าพายุมาจะมาไล่ท่านตอนกลางคืน ท่านเลยบอกว่าเออ วันนี้เขาจะมาขับไล่ครูบานะว่างั้น มึงรักษาด่านให้กูนะว่างั้นนะ อาจารย์ตื้อเขาก็รู้นิสัยท่านเป็นอย่างนั้น ท่านนิสัยกล้าหาญมากนะ ที่ว่าเสียเสือ คอยดูแลท่านเป็นความจริง เพราะนิสัยท่านเป็นนิสัย ที่ไม่กลัวอะไรนะ ทีนี้พอ <coughs> ขับมาก็ได้ยินเสียงโจเจโจเจ เนี่ยเขามาแล้วนะ มึงคอยรักษาทางนะอันบอก บอกเสือตัวนั้นล่ะมันอยู่ไหนก็ไม่รู้แต่มันอยู่ข้างๆนั่นแหละให้มึงรักษาทางไว้ เวลาเขามาให้ มึงขู่กำลังเขาใหญ่เข้ามาหา ครูบานะว่างั้นแล้วก็พูดเฉยเดี๋ยวก็ตะเกียงเจ้าพายุ เห็นไฟนั่นมา แล้วไม่นานนะฟังเสียงทางนี้ขึ้นแล้วนะฟังเสียงอ้าวขึ้นขึ้นทางนั้นแตกคือเลยตะเกียงเจ้าพายุขาดสะบัดตกไปพวกที่มาขับไล่เสือขับไล่ไปไปบดป่าราบไปเลยเสือตัวนี้ก็อยู่สบาย กับกับหลวงตา หลวงปู่ตื้อนั่นแหละมันเป็นอย่างนั้นถ้ามีคนแปลกหน้ามาไม่ได้นะว่าเสือตัวนี้สำคัญมากแม้แต่พระก็ยังเป็นว่า คือพระที่ไปจากทางกรุงเทพ ท่านไปอยู่ที่นั่น ได้ยินข่าวเรื่องที่ว่าเสือ คำรามพวกนี้นะพวกนี้อย่าไปดู พาท่านก็ไปธรรมดานะ เขาก็ไม่ตั้งใจทำอะไรนั่นล่ะ พากันนี่ปวด ปวดหนัก แต่เขาไม่ได้บอกว่าขี้สลักนะ พอไปแล้วปวดหนักพรวดพลาดออกมาเสือมันอยู่ข้างๆอ่ะสิ ไม่เห็นมันนี่นะพอโดดปึ้งปังมาเสือมันก็อ้า โอ้ยไอ้ปวดหนักหายเลย มันว่าร้องโก้ไปเลยว่าท่านก็เลยถามมาร้องอะไรวะเสือที่โอ้ยไม่ไม่เป็นไรละ ไปทำอะไรให้มันตื่นเต้นก็ไม่รู้แล้วนั่นนะ ก็ปวดหนักปึ้งปังออกมาเลยนะ มันก็มันก็คำรามขึ้นที่นั่นโอ้ยมันร้องนั่นเฉยๆมันตื่นไม่เป็นไรแล้วแต่ไม่ได้ถามถึงว่าไอ้ที่เนี่ยมันทะลักออกหรือเปล่า มันกำลังปวดหนักๆปึ้งปังออกมาพอเสือปราบให้เลยขี้โค้งหายไปเลย คบขันดีแล้วนี่มันรักษา ท่านไปที่ไหนตามนะเสือตัวนี้ ตามตามรักษาท่าน นู่นท่านไปจนกระทั่งแม่ฮ่องสอนตรงนั้น มันก็ตามไป ตามไปนั่นนะหากไม่ทำไมตามไป